แล้วเนาะ
อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้ Pok official นะครับพามาดู กล้วยไม้นะครับนำเข้ากล้วยไม้มาแล้ว เขาซ่อมรถเสียงเขาซ่อมรถ
อ๋อ
อ้าวมาดูกันว่า เป็นสายพันธุ์อะไรนะครับเฮียโอสั่งมานะครับ เดี๋ยวมาดูว่ากี่ต้นนะตอนนี้กำลังทยอียมานะครับ
ม แคทห้าสีกับนครชัยศรี
เอามาดูด้วยกันเลยนะครับ ว่าจะเสียหายหรือเปล่าด้วย
ส่งตรงจากไปรษณีย์
จับนี่ คัตเตอร์แล้วเหรอ โอ้สองต้น
ไกล กันไกลตัด
สองต้น เอามาแบบนี้เลยเหรอวิธีการ ดูครับอ่ะดูดูวิธีการเขาแพ็คมา แต่เขาหิ้วมาอย่างนี้นะเขาหิ้วมาจริงๆถ้ามาแบบนี้วางนอนก็ได้เนาะ
เออก็ไม่รู้ไง
เนี่ย จริงๆแบบนี้วางนอนก็ได้ตามหลักเนี่ยนี่อย่างนี้เออ
เออใช่ ตั้งมาเลย
อ่ามาดูกันว่า ได้สองต้นแน่ๆเขาส่งมาสองต้นแหละแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรบ้างนะ เขาล็อกไว้ไหมอ๋อเขาล็อกไว้อยู่อุ้ย
เราเราเราสั่งไว้
เขาล็อกไว้อยู่
ห้าสีกับ เอ่อกรุงศรี กรุงศรี
สีคาคอแคสหรือเปล่า
เอ้ยไม่ใช่นครชัยศรีนครชัยศรี
นี่ห้าสี
เออนี่ห้าสี
นี่ตัวนี้ห้าสีนะครับห้าสี
กับนครชัยศรี
มันเป็นสีเลสเหรอ
สีส้มๆแดงๆปากแดง
อ๋อนี่ไงนครชัยศรีเย็น ทองสุวะทองสุพรรณ
ทองสุพรรณ นครชัยศรีทองสุพรรณ
อ่ามาดูห้าสีก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นดอกตูม ต้นนี้สวยมากเลยห้าสีนี่บอกเลย โอ้ยบานแล้วนี่โอ้บานแล้วเดี๋ยว เขาส่งดอกบานมาเหรอ เป็นไซส์ขนาดกลางนะครับนี่ ห้าสีสวยงาม โอ้โห อ่าดูใกล้ๆเห็นไหมเป็นถ่ายดูใกล้ พึ่งบานพึ่งบาน พึ่งบาน อ่าดูใกล้ขยับไปใกล้ สวยไหมกลีบดอกสวยนะครับกลีบดอกสวยสีโดยเฉพาะสีนี่โคตรสวยอ่ะบอกเลย
ที่สะพาน
อืมแต่มันบานมา
ก็ก็อยู่กับเขาสี
อ๋อเหรอ
ระหว่างเดินทาง อีกทีหนึ่งที่เขา
อะไรเนี่ยมีงี้ด้วยเนี่ยแสดงกระแทกแรงนะเนี่ย
เขาถอดออกเสีย
ฮะ
เขาถอดกระถาง
เขาเปลี่ยนกระถางให้เหรอ
ใช่
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วไม่เป็นไร นึกว่าขนส่งมาทำแรง ดอกเดือดหักหมดเลยนะอย่างเงี้ย
กระถางเก่ามันกรอบ
โอ้ อ๋อเปลี่ยนกระถางให้โอเค เอออย่างงี้เข้าใจเข้าใจได้เข้าใจได้ เราก็มาใส่ที่คล้องเองนี่ไง กีบดอกช้ำหมดเลยเนี่ยนี่เป็นผลของการเราถ้าสั่งซื้อเนาะถ้าสั่งซื้อแบบบานมันก็จะเสียหายจะมีช้ำอย่างเงี้ย นี่อันนี้อาจจะอาจจะเริ่มบานนะนี่
เริ่มแล้ว
เอออาจจะเริ่มบานพรุ่งนี้น่าจะบานดูอ่า อันนี้นครชัยศรี อะไรวะ
เวลาบานสุดเขาจะสีออกส้มๆเลย
อ่า นครชัยศรีบวกเย็นทองสุพรรณตัวนี้นครชัยศรีบวกเย็นทองสุพรรณเดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้เห็นได้เห็นเขาบานนะพรุ่งนี้ อ่าพรุ่งนี้คงได้เห็นเขาบานแน่นอน ส่วนตัวนี้ห้าสีมีชื่อเต็มว่าอะไรไม่รู้ห้าสี
มันเป็นเอ่อลูกผสมที่เขาเรียกกันเป็นแฟนซี
อืมแฟนซี
แฟนซีแคทห้าสีอ่ะ
แฟนซีแค่ห้าสี เออตอนนั้นค่อยภาพค่อยค่อยภาพดูตัวอย่างหรือภาพดอกนี้เลย
ภาพตัวอย่าง
ตัวมันบานมากมันสวยดีเนาะ มันมันสีสดกว่าเนี่ย อาจจะกล้องว่า
ยิ่งยิ่งบานมากก็ยิ่งสดคือเข้มขึ้น
อืมโอเค
สีจะชัดขึ้น
สีมันสดมากเลยนี่มันยังบานไม่เต็มที่เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้น่าจะเห็นชัดกว่านี้
แกจะดูผ่านมือถือชัดมากเลยอ่ะ
อืมอืม
สดมากเลยอ่ะ
โอเคมันหลอกนะ มันหลอกใช่ไหม
<laughs> ไม่มันชัดจริงๆนะ
อืม อ่ะโอเค ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับใครที่เข้ามาพบคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพราะตอนนี้โดนบล็อกไปสองอาทิตย์ คลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยแต่วันนี้ บันทึกไว้วันที่สิบสี่ สิบสี่กันยายนนะครับหกสี่อ่ารับมาสองต้นนะครับเดี๋ยวจะทยอยมาอีกกี่ต้นหนูโอ้จะมาอีกกี่ต้น
อุ้ยใบเป็นสิบต้น
นี่เป็นสิครับอ่าเดี๋ยวเราได้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ
เวนด้าด้วยเวนด้า
จะได้รับชมความสวยงามจากกล้วยไม้แคทลียาด้วยกันนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม